เอาละ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็น วันอาทิตย์เนาะ
เดี๋ยววันนี้ก็เป็น
ถ้าเมื่อก่อนแจกวันละ 300
บรรยากาศ Live สดนะครับ เป็นบรรยากาศ
คือเรามี งบประมาณเป็นต้นทุนไว้อาทิตย์วันอาทิตย์วันละ 20,000
แจกทุนการศึกษานะครับทาง ท่านหลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโมนะครับเจ้าอาวาสของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
พอเด็กมันเยอะขึ้นก็เลยลดลงลดลงเพราะว่า
ก็
ต้องมีลิมิตมีงบประมาณ
แจกปัจจัยนะครับให้
คืออาทิตย์ละ 20,000 ทุกวันอาทิตย์เนาะ
เด็กนะครับ ให้เด็กๆที่มาวัดทุกๆวันอาทิตย์นะครับจริงๆก็ทำมานานแล้วนะครับทำมาได้หลายปีแล้วแต่ว่า
ก็เลยเหลือ คนละ 100 นะ
เราไม่ค่อยได้ลงบรรยากาศนะครับ
เพราะว่า
แต่ว่าทุกๆวันอาทิตย์ที่วัดของเราก็
เราไม่ได้มีงบทาง
จะมีการแจกปัจจัยนะครับ หรือทุนการศึกษา
ราชการ คือเป็นงบที่
หรือทั้งข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆนะครับทุกๆอาทิตย์เลยนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใกล้เคียงก็
ทางครูบาอาจารย์ได้รวบรวมไว้ตั้งเป็นกองทุนไว้
พาบุตรหลานลูกๆต่างๆมาได้นะครับ และเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศนะครับ
อาทิตย์ละ 20,000 บาท
สำหรับวันนี้มาเยอะนะครับ
เพื่อจะ ให้เด็ก มี ค่าขนมนะ ค่าอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ นะครับ นะครับ
ก็แจกมานานนะแจกมานาน ไม่มียกเว้นนะวันอาทิตย์
นะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับ
นะ
ท่านหลวงตาของเราก็จะ
ใครจะเอาไปทำก็ได้นะนายอำเภอ
แจก นะครับ นะครับ ก็มีท่านนายอำเภอสิรินธรนะครับ
เพราะว่าบางครั้งบางทีเนาะ
พร้อมคุณนายก็มา
เด็กๆอ่ะ
ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ
นะ
ก็มาช่วยกันแจก
เหมือนเราตอนเด็ก
ปัจจัยช่วยเหลือนะครับ
นะ
สำหรับท่านหลวงตาเองท่านก็เล็งเห็นนะครับ
ไม่มีค่าขนมไม่มีอะไรอย่างเงี้ย นะ
ประโยชน์นะครับของการ แจกปัจจัยให้เด็กๆเหมือนเป็นค่าขนมหรือเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ
ถ้าอายุ 16 17 18 แล้วทีนี้ โอ้ไม่ต้องแจกแล้วตอนนี้
สำหรับ
ได้รับเงินผู้เฒ่าแล้ว
ผู้ปกครองนะครับ ก็จะเป็น
อายุไม่ต้อง
ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่อยู่ละแวกใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นช่องเม็กอำเภอสิรินธร
60ถ้าผู้หญิงอายุ 17 18ได้รับเงินผู้เฒ่าแล้ว
นะครับ แล้วก็อำเภอ บุญทลิกนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็
โลกเราบางที
จะมาพาบุตรหลานถ้าอายุ ไม่เกิน 20 ปีนะครับท่านหลวงตาก็จะแจกตลอดนะครับ
ถ้าขาด น้ำใจ นะ ขาดศีลขาดธรรมขาดน้ำใจใจที่ขาดศีลขาดธรรม จะแห้งแล้ง นะ ไม่มีน้ำใจ นะ ถ้าใจเต็มไปด้วยธรรมะมีศีลจะมีน้ำใจ นะล้นออกไป ให้คนอื่นเขา แต่ยุคปัจจุบันนี้ โลกเราบ้านเรา
ไปได้เลย
ขาดศีลขาดธรรม
ครับท่านหลวงตาก็กำลังให้โอวาทด้วยนะครับ
นะ ก็เลยแห้งแล้งมีแต่ผู้จะเอาผู้ให้ไม่ค่อยมี มันก็เลยไม่สมดุลกัน มันก็เลยวุ่นวาย แก้งแย่งชิงดีชิงเด่นนะ เห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วโลกเราจะอยู่ยังไง นะ พระพุทธเจ้าพูดไว้ 2,000 กว่าปี พระองค์พูดไว้ว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเห็นไหม โลกขาดธรรม นะ ย่อมเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า นะ ถึงฝนจะตก ทุกเม็ดเป็นทองคำก็จะไม่ทำให้ความสุขเกิดขึ้น ถ้าใจคนขาดศีลธรรม นะ ถ้าใจมีศีลมีธรรม นะ จิตใจ ดวงนั้นก็จะงดงาม นะ งดงาม นะ อ้าวเด็กๆเงียบๆหน่อยนะ เงียบๆหน่อยเนาะ จิตใจของคนนี้สำคัญ
นี่นะครับเป็นท่านนายอำเภอ
ส่วน พวกเราจะไปเน้นทางวัตถุทางกาย
นะครับแล้วก็คุณนายมาด้วยนะครับ
เห็นไหม ผู้เมื่อนี่โอ้ยว่านุ่มเหี่ยวก็ได้ก็เอาหยังยัดเข้าไปมันตึง เนื้อปลอม คิวบ่มีก็พักกันไปหาซักเอาว่าซั่นเฮ็ดโป่งมันยังว่าซั่น
นะ
ตัวไว้ตัวบักเทิกไว้มัน ล่อตัวผู้ว่าซั่นตัวแม่ก็ได้ นะ
ก็ถ่ายไปเรื่อยๆใช่เราก็ถ่ายให้พี่ไปก่อน
เอาไปเอามาหนังหนาเจ้าของเราก็พอใจเลย
เพราะว่าพี่ไลฟ์สดไง แล้วก็ถ่ายตอนแจกด้วยแจกเงินไง
นะ
ก็คือถ่ายบรรยากาศ
ขนาด หนังหนาเจ้าของก็พอใจแล้วลองมันสิเป็นสำเร็จคน
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นชีเจิ้นก็ได้ ครับ ก็แจกเงินให้เด็กๆนะครับอย่าลืมนะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับ
อยากให้แต่ผู้อื่นหักเจ้าของ ลืมไปว่าเป็นหยังจะบ่หักเจ้าของเนี่ย
ทางท่านหลวงตา สินทรัพย์ก็มีการแจก
นะ รถที่จะอยากให้ผู้อื่นหัก
ปัจจัยเป็นทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานนะครับ
นะ
เด็กๆที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีนะครับ
เจ้าของบ่หักเจ้าของจนลืมเจ้าของว่า
ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ผู้อื่นมันจะมาหักเขาได้โดนปานไหนล่ะเนี่ย นะ
สำหรับท่านไหนที่เดินทางเข้ามาวัดเป็นในวันอาทิตย์นะครับมีบุตรหลานก็จะได้รับปัจจัย
คืออย่างพวกเขากำลังหา อยากพ้อคนดี อยากเจอคนดี
นะครับ
นะ
กลับบ้าน
อยากพบคนเจอดีอย่างเงี้ย
เพื่อเป็นการแบ่งเบา
นะ
นะครับภาระค่าขนมนะครับ ของพ่อของแม่เด็กๆนะครับ
อยากพบคนดีอยากเจอคนดี
ครับ
เราก็ไปหาข้างนอกซะ นะ ไปเที่ยวแสวงหาคนดีข้างนอก มันก็ไม่มีแหละ
ซึ่งก็ไม่
ทั้งที่พวกเราถ้ารู้แล้วว่าโอ
แปลกใจนะครับวันนี้ก็
้
เด็กๆก็จะเยอะ
เราอยากคบคนดีก็
นิดนึงนะครับ
สร้างตัวเองให้เป็นคนดี
ส่วนมากอาจจะเป็นเด็ก ค่อนข้างเยอะ
นะแล้วก็คบกับตัวเอง
นะครับ เด็กเล็ก
นะ ถ้าเราอยากได้ความยุติธรรมไม่ต้องไปหาที่อื่นยุติธรรมกับตัวเอง
นะครับ
มันจะยุติธรรมกับคนอื่นด้วยยุติธรรมนะ
เอาไปเล่นข้างนอกก็ได้นะลูกนะ
ไม่ต้องไปหาข้างนอกหาที่ใจตัวเองนะ
ทงเทงพาน้องไปเล่นข้างนอกก็ได้ไป วีบ้าไปเล่นข้างนอกไป
ทุกวันนี้ โลกเราเต็มไปด้วย
นะครับ นี่นะครับก็เป็นเดี๋ยวจะพาไปด
ตัณหาราคะเต็มไปด้วยความลุ่มหลงความเพลิดเพลินนะ
ูแม่ชีน้อยนะครับ ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
โดยหารู้ไม่ว่า
อันนี้แม่ชีวีว่า
ตัวเองนี่คือมนุษย์คนหนึ่ง
นะครับ อายุ 3 ขวบ
นะ ไม่รู้เอาอะไรมาฉาบทาตัวเอง
แล้วก็ธงเทง
นะ
อายุเท่าไหร่นะครับ
เอายศถาบรรดาศักดิ์เอาสมมุติทั้งโลก
6 ธงเทงอายุ 6 แล้ว แต่ยังไม่ได้บวชเนน
เป็นนายอำเภอกับเป็นหอนย่ำนอนในเพิ่นน่ะ
อันนี้แม่ชีมีนาสวัสดีค่ะด้วย
เห็นบ่ล่ะ อันนี้มันแรงก็เศร้าเป็นนายอำเภอก็ได้หรอกเห็นบ่ล่ะ
ได้ อันนี้แม่ชีข้าวหอม
ไปกินเหล้าเมาอยู่ตลาดก็นายอำเภอเมา
แม่ชีกุ๊กกิ๊ก แล้วก็แม่ชีใบบัว
เป็นคนลองมือเด้อ
นะครับ
กลับมาเป็นคนธรรมดาลองมึง
ซึ่งถ้าเป็น วัน
นะ
จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ไปโรงเรียน
กลับมาเริ่มต้นที่ตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นอะไรก็ตามเป็นชาพา
ไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะเป็นอะไรนะ
เป็นสิ่งสมมุติ
เป็นอะไรนะ จะเอาอะไรนะฮะ
นะ แต่โลกเราต้องอาศัยกฎกติกา
จะเอาบาตรแม่กำลังไปเอาให้อยู่นะลูกนะรอก่อนนะคะ
เพราะเราอยู่ในสังคมชนหมู่มากย่อมมีกฎมีกติกามีกฎหมาย
โอเคไหม แม่อยู่ไหนแม่ไปเอาบาตรใช่ไหม แม่กำลังไปเอาบาตรให้อยู่นะคะ
นะ มีผู้ดูแล
รอแป๊บเดียว
นะนี่เห็นไหม
นะครับ
แต่ว่าด้วยกฎธรรมชาติจริงๆนะเนาะ
พอดีบาตรของแม่ชีน้อยมีนา นะครับกำลัง
เราคือมนุษย์คนหนึ่งนะ
ไปเอามาให้อยู่นะครับแม่ชีน้อยก็ยังไม่มีบาตรนะครับ
กลับมามองหัวใจตัวเอง
ก็เลยอาจจะเกิดความรู้สึก
นะ
ไม่ไว้วางใจ
เราก็จะไม่หลงลืมตัวเพลิดเพลินไปในโลก
เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง รอแป๊บนึงไง
นะ
โอเค
จนลืมว่าตัวเองจะตาย นะ อนาคตของพวกเรามันยั่งยืนแล้วมันเที่ยงแล้วคือความตาย
อะไรนะ พูดว่ายังไง
เห็นไหม ทุกคนนั่งอย่างนี้ตายหมด
พูดว่ายังไงอะลูก
หลวงตาก็ตาย นะ
นี่ไงป้าป๋ากำลังไลฟ์สดอยู่นี่ไง
เห็นไหมเกิดมาตาย แต่ตอนยังไม่ตายจะสร้างอะไรให้ตัวเองบ้างล่ะ
นี่ไง นี่ไง
นะ
นี่ไง
เลือกเอา จะสร้างความดี สร้างเอาเอง
ไป
สร้างความชั่วไม่มีใครหยิบยื่นกันได้
เดี๋ยวพาไปฟังธรรม
นะ
จากท่านหลวงตานะครับ
ไม่มีใครมาดลบันดาลไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้หรอกนะ มีแต่ตัวเราล่ะสร้างขึ้นทุกข์มั่งสุขมั่งนะ อยู่ที่ความคิดมุมมองนะ เพราะฉะนั้น ในหลัก ของศาสนาจริงๆเนี่ยมันเป็นหลักของธรรมชาติ นะแต่พวกเราไม่เข้ากฎ ไม่รู้กฎของธรรมชาติ นะ เราก็อยากให้แต่คนอื่นทำถูกใจเรา มันจะถูกใจได้ยังไงเนาะ แม้แต่ตัวเราเองยังไม่ถูกใจตัวเองเลย <laughs> นะ เพราะฉะนั้นก็โอ้จะรีโตนกันเนาะ รีโตนมาผู้นาย นะ
โอเคนะครับ
อย่าจือ
ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรม
นะ แล้วว่า อย่าจือเกิดมา ผู้ลังคนก็โอ้ร่ำรวยผู้ลังคนก็อดอยาก
แบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไลฟ์บรรยากาศให้ชมนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับ
เนี่ยเป็นกฎของธรรมชาติ หรือเรียกว่า
ท่านไหนที่อยู่ละแวกนี้นะครับในวันอาทิตย์หลวงตาสินทรัพย์
กรรมจำแนกสัตว์ กัมโมนาวัตติโลโกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม
ของเราก็มีการ แจกปัจจัยนะครับ
หาลงไปกับบ่ได้
ก็คือแจกเงินนะครับถ้าพูดง่ายๆคือแจกเงินนะครับท่านไหนที่อยากได้ก็มาเลยนะครับพาบุตรหลาน
บ่ได้สร้างไว้เฮ็ดไว้ นะ เพราะฉะนั้น นะ
มาเลยนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ
พระพุทธเจ้าว่าทานศีลภาวนา นะ ผู้ใดอยากรวยให้ทาน ผู้ใดอยากสวยให้รักษาศีล
สวัสดีครับ